ได้แล้วครับมืออาชีพ
ไปไหนคนปลาตัวใหญ่
ตัวเบอเริ่มนะครับเน้นๆนี่ครับ
ตอนนี้กูเป็นมืออาชีพแล้ว
ตะเพียนครับล่าหนะ
ปลาตะเพียนปลาตะเพียน พี่เหยียบข้างเร็วแล้ว
เอา
เฮ้ย
วัด
มือกล้องมือกล้อง
เมื่อกี้น่าจะได้ภาพเมื่อกี้เนาะ
เฮ้ยตีมันกระดิ่ง
โอ้โห
นี่ครับ
นี่มาจะไปติดของตัวเองอ่ะ
สดสดตะเพียน
ฟังให้พี่มันตาย
โอ้ยลูกดีเซยพ่อแย่นี่
ตอนเย็น
เราก็จะย่างเลยครับนี่ครับ
โอ้ยอย่างหา ไม่มันตีน้ำก็มันติดก้อนหินแล้วเบ็ดมันขาดไงมันเกาะตรงนี้
เนื้อหวานครับอร่อยแน่นอน
เมื่อกี้แบบขอให้ไม่ได้ขึ้นมานะมันจะโดนใครก็ช่างเลยเดี๋ยวมันโดน
อืม ไม่ขอให้มันขึ้นมาก่อนไง แล้วตัวใหญ่อยู่นะเนาะ
นี่ครับบรรยากาศ ไม่ค่อยหนาวมากครับ
ดูแม่นอตอนนี้จะเก็บปี
พี่พอง พี่พอง
ตอนนี้จะเก็บปี
ปิ้งปิ้งถุงมือกิน
สวัสดีค่ะ
มาใช่ตรงถูกไหม
ใช้จมูกอันนี้
เต้ต้องมือ
วันหยุดครับ วันแรงงาน
แม่ใช่เลยหันมา
กดต้องก็เลย
เรามาตกปลา
เวลาป้ามาจับป้า
ตกปลา ปิ้งกิน ไม่ใช่สังขัดสังสรรค์นะครับวันนี้
ไว้ พูดเปิดอันนี้ก่อนอะไร
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เรามาตกปลากันครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับผลงานปลาขาวหน่อย
ว้าวว้าว
อ้าวหมดแล้ว โอ้ตักไข่ไปกินได้กินน้ำมัน
พี่ จอกก็เหลือจอกเดียวไว้ก็ผมเอาเนี่ยนี่ก็ได้
ตกปลาได้ก็กินปลา แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บร้อยร้อยร้อย
ร้อยจัง ร้อย ครับ ปลาเขาตกได้ผลงาน
I think that.
นั่งเกียงวันยังตะกาวีแล้ว
ใครครับ
ไม่มันเริ่มไม่ดีแล้วมันเริ่มอะไรนะมันเริ่มซาลงแล้ว
จะกินหมดไหมอ่ะ
กินเลยทั้งกลาง อืม ร้านนี้ครับ
เนี่ยไม่ค่อยชอบหรอกเป็นคนที่แบบ
ปลาสดๆตกได้ย่างกินเลย
กินฝา ได้หมดที่ไม่มี
ครับทีมงาน
Mutta mä en voi löytyy. Vaikea.
โยกคุยครับ